ทุกคนพร้อมครับโอเคครับ record ครับ อ่า
พี่โอ่งพูดถึงเกมนี้ครับ
ก็เกมเป็นเกมแรกนะครับ ก็ ยากเป็นเกมที่ยาก เพราะว่าเรา เสียประตูเร็วนะครับ เสียประตูเร็วมาก ก็ไม่คาดคิดอ่ะ จริงๆก็ตกใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ถ้ามันออกมาอย่างนี้ก็เลยทำให้ ต้องแก้กันในครึ่งหลัง แต่ครึ่งแรก ลูกยิงไกล2ลูกมันก็ ต้องบอกว่าเขายิงได้ดีมากจากนั้นเพราะในเกม open play จริงๆก็ เราก็ยังทำได้ดีนะ ป้องกันได้ดี แต่ว่าลูกนั้น โอเคจะไม่โทษ ก็ไม่ถูกกองหลังเราก็ ถอยอย่างเดียว เขาสลัดจากตั้มมาได้เนี่ย จริงๆมันควรจะมีสักคนหนึ่งที่ต้องเดินขึ้นไปชนกับเขาบ้าง อันนี้2ลูก ลูกแรกเสียไปแล้ว มันก็เป็นบทเรียน แต่ยังมีลูกที่2อยู่นะ มันก็ทำให้ สถานการณ์มันก็หนักไปอีกนะ มันก็เลยทำให้ดูอึดอัด แต่จริงครึ่งหลังเราทำได้ดีนะครับ กลับมาได้ถือว่า ตัวเองถามว่าพอใจไหม จริงๆเราคาดหวังแน่นอน3แต้ม แต่ว่าน้องๆก็ยังพยายามช่วยกันกลับมาได้ แล้วก็เกือบจะได้ประตู เป็นชัยชนะด้วย แต่โอเคไม่เป็นไรฟุตบอลมันเกมแรกมัน ก็มีหลายๆทีมที่เป็นเหมือนเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเราทีมเดียว แต่ก็ต้องไปแก้ไขก่อนในเรื่อง เกมรับนี่แหละ ผมบอกเคยบอกแล้วท่าเรือเนี่ยเกมรุก หลากหลายมาก ค่อนข้างดี ดีถึงดีมากผมว่าผมแทบจะไม่ได้มา เพิ่มเติมอะไรเกมรุกมากมาย เพราะว่าพวกเขาดีอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าเกมรับเนี่ยทุกครั้งที่เรายิงประตูได้เยอะ เราก็เสียเยอะอะไรเงี้ย มันตรงนี้ต้องแก้ไขให้มัน เข้มข้นกว่าเดิมนะครับ เข้มข้นกว่าเดิมจี้ แล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักขึ้นนะครับ
บรรยากาศในห้องแต่งตัวตอนพักครึ่งเป็นไงบ้างครับ
ถามเครียดนักบอลเครียดแน่นอน แต่เราไม่กดดันนะเราเชื่อว่า ทีมเรากลับมาได้ เพราะเรามั่นใจในคุณภาพของนักบอลเราเพียงแต่ว่า อย่าตั้งใจจนล้นอ่ะ เข้าใจไหมฮะล้นแล้วมันทำให้เกิดความผิดพลาดง่ายขึ้น แต่ถ้าเรา มุ่งมั่นมีสมาธิเล่นไปตามรูปเกมนะครับเล่นไปตามแทคติกที่วางเพิ่มให้ในครึ่งหลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็มาเองแล้วมันก็ ทำได้จริงๆผมชื่นชมเขามากนะที่กลับมาได้จริงๆมันฟุตบอลมันยากนะ 3-1 แล้วก็จะกลับมาเกือบชนะเขาได้ด้วยซ้ำไป โอเคแต้มหนึ่งในบ้านก็ถามว่าผิดหวังไหมมันเสียดายมันไม่ถึงขนาดว่าพอรูปเกมมันเราไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเยอะแยะมากมายตั้งแต่ในครึ่งแรกนะฮะ
กับฟอร์มของวรวุฒินาเวศที่ไปยืนแบ็คซ้ายนิดนึงครับพี่วันนี้
จริงๆ เขาก็ไม่ได้เด่นเกมรุกอยู่แล้วแต่ว่าผมต้องการให้เขาเล่น เวลาเกมรุกเรา เราเล่น4วันนี้เราก็เล่น4แต่เพียงแต่เกมรุกเราให้โรลเลอร์ฟิลิปโรลเลอร์ฟรีแบบขึ้นได้เต็มที่ 100% เลย แต่ว่า เหมือนยืนหลัง3เอาวอลวุฒค้ำมาเป็น3แค่นั้นเองวอลวุฒไม่ต้องไปเติมสูงแค่ได้บอลประคอง แต่ให้โดมเพราะโดมก็เขาเรียกสไตล์ โซโล่อยู่แล้วโซโล่เดียวอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความไว combination play อะไรมากมายแต่โอเคฝั่งขวาค่อนข้างพอใจบาสกับฟิลิป ค่อนข้างเห็นชัดเลยว่าเขาสลับกันขึ้นกันลงได้ดูเนียนตามันก็มีมิติเพิ่มขึ้นนะครับ
ยังไม่มีแฟนบอลมันจะเป็นการท่าเรือสมัยที่พี่ทำครั้งนั้นไหมครับ
ครับอีกที
ยังไม่มีแฟนบอลเข้ามาตรงนี้มันจะ ลดประสิทธิภาพอะไรไปไหมในการปลุกเร้าต่างๆ
มันถามว่ามันมีไหมสนามแห่งนี้มันก็มีแหละเราผมก็เคยอยู่2 ปีมันมีผลบ้างแต่ว่า จะไปอ้างว่าโอ้โห เราไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นผมว่าไม่ใช่ทุกทีมเขาก็ไม่มีแฟนบอลอันนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างอยู่ที่เรา กับนักฟุตบอลเราบิวเขา ได้อย่างได้มากได้น้อยขนาดไหนแค่นั้นเองเราก็ต้องคุยกันนักบอลเองก็ไม่ใช่ว่าจะต้องหวังคุณเล่นฟุตบอลอาชีพ ต้องมีคนดูอย่างเดียวใช่ไหมถึงจะเล่นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งมันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับแต่ทุกคนอะเต็มที่อยู่แล้วล่ะต้องเต็มที่ให้ได้เพื่อวันหนึ่งนั่นแหละแฟนบอลกลับมาอันนี้มันเพิ่มแน่นอนกำลังใจของเขามันมีผลอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากให้นักบอลคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันอย่าเอาไปเป็นข้ออ้างว่าไม่มีแฟนบอลผมไม่อึดอัดไม่ เล่นไม่สนุกเลยไม่ใช่อันนั้นนะครับ
พี่โอ่งฝากอะไรถึงแฟนบอลการท่าเรือ FC หน่อยครับให้ช่วยเชียร์ทีมในนัดต่อไป
ก็ รู้ว่าดูกันเยอะนะครับรู้ว่าดูกันเยอะแล้วก็คาดหวังสูงนะครับแต่ก็ มัน เมื่อเหตุการณ์เป็นเงี้ย มันก็โอเคแหละก็ทุกคนอาจจะผิดหวังกับการที่ไม่ได้3แต้มในบ้านอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแมตช์แรกด้วยแต่ได้กลับมาโชคดีได้กลับมาเตะในบ้านด้วยหลังจากโควิดมา ก็ไม่เป็นไรผมก็ขอโทษผ่านสื่อแล้วกันถ้าทำให้ทุกคนผิดหวังแต่ว่าในนัดต่อๆไปไม่น่าเราต้องปรับจูนให้ดีกว่านี้เพราะเราเห็นแล้วว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไรนะครับเราจะต้องเพิ่มเติมเรื่องอะไรครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ